สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาตะลอนกันมาที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำก็คือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว หรือวัดพระธาตุผาแก้ว นี้ตั้งอยู่บริเวณเนินเขาในหมู่บ้านทางแดง เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งที่เรียกกันว่าผาซ่อนแก้วนั้น เนื่องจากมีภูเขาสูงใหญ่ซ้อนกันเป็นทิวเขา เรียงรายโอบรอบบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมและบนยอดเขา มีถ้ำอยู่บนปลายยอดเขา มีชาวบ้านทางแดงหลายคน ได้เห็นลูกแก้วลอยเหนือฟากฟ้า และลับหายเข้าไปในถ้ำบนยอดผา ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมา และต่างถือว่าเป็นสถานที่มงคล มีความศักดิ์สิทธิ์ และเรียกตามๆ กันมาว่า ผาซ่อนแก้ว จุดเด่นของวัดแห่งนี้คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ที่มองเห็นโดดเด่นแต่ไกล นอกจากนี้ยังมีความงดงามของเจดีย์ มีลวดลายการตกแต่งด้วยถ้วยกระเบื้องหินสีต่างๆ ดูงดงามแปลกตา ครั้งหน้าจะพาตะลอนเที่ยวไทยที่ไหนอีก ติดตามชมกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ